ฉันตื่นขึ้นมาท่ามกลางคนแปลกหน้า ผู้หญิงแปลกหน้ากำลังป้อนยาให้ฉัน เมื่อฉันไม่ยอมกินพวกเขาจับตัวฉันไว้ หลังกรอกยาเข้าปาก ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าฉันนอนโคม่ามา3 เดือนแล้ว วันนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันตื่นขึ้นมาในรอบ3 เดือน ดังนั้นฉันต้องกินยา ดูเหมือนพวกเขาจะรู้จักฉันมานาน ใครๆก็เป็นห่วงว่าฉันบาดเจ็บไหม แต่ฉันจำได้ว่า ฉันไม่เคยรู้จักกับคนพวกนี้ ฉันพยายามขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ แต่เจอกับเจ้าหน้าที่ที่หน้าตาน่าเกลียด ฉันสงสัยจึงถามพี่จริง ว่าที่นี่คือที่ไหน พี่จริงบอก นี่คือสถานที่สำหรับคนไร้บ้านและคนป่วย แต่ฉันเป็นคนเดียวที่สมัครใจเข้ามาเอง เขาจำได้เมื่อ3 เดือนที่แล้ว เราสองคนมาที่แห่งนี้พร้อมกัน ฉันทำตัวผิดธรรมชาติและเชื่อฟังทุกอย่าง ตอนนี้ฉันคิดว่าสมองของฉันน่าจะมีปัญหา แม้จะแปลกใจแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมาก หลังจากมาถึงห้องพัก พี่จริงบอกฉันเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของที่นี่ ตื่นกี่โมงกินข้าวกี่โมงมีเวลาว่างตอนไหน เหมือนอยู่ในคุก ฉันถามพี่จริงว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงหน้าตาดุร้าย พี่จริงลุกขึ้นตะโกนชื่อฉันและดูฉันว่า อย่าพูดจาเหลวไหลแบบนั้น ฉันประหลาดใจกับการแสดงออกของพี่จริง ฉันตามเขาไปโรงอาหาร ฉันกำลังจะกินข้าว ทุกคนรอบๆต่างโห่ร้องสโลแกน กินให้ดีอย่ากินเหลือให้เสียของ ฉันก็ทำตามพวกเขา ทันใดนั้นมีเสียงร้องของผู้หญิงดังขึ้นใกล้ๆ ผู้หญิงผมสีทองมีน้ำลายฟูมปากและกระตุก เธอเอาหัวกระแทกจาน ฉันถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่รอบตัวไม่มีใครตอบ พวกเขาไม่แม้แต่จะมอง ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นแล้วทุบไปอีกหลายครั้ง เห็นแบบนั้นแต่ไม่มีใครเข้าไปช่วย ทุกคนต่างเฉยเมย ฉันกำลังจะลุกไปช่วยเขา พี่จริงที่อยู่ข้างๆพูดเสียงเบา รีบหาคนช่วยพาเธอไปที่ห้องเซฟตัว ไม่ต้องทำอย่างอื่น ผู้หญิงคนนั้นล้มลงไปที่พื้น เจ้าหน้าที่ดึงผมของเขา ลากผู้หญิงแล้วตรงไปที่ห้องครัว ราวกับว่าพวกเขาคุ้นเคยกับภาพนี้ ในเวลานี้ฉันบังเอิญทำเก้าอี้ล้ม มันส่งเสียงดังกึกก้อง และเจ้าหน้าที่ก็หยุดชะงัก ทุกคนมองมาที่ฉัน เจ้าหน้าที่ชี้มาที่ฉันและตะโกนว่ามานี่ เมื่ออัจฉริยะถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลจิตเวชและถูกขังไว้ในห้องที่เต็มไปด้วยดวงตา ลูกตายักษ์เหล่านั้นเข้ามาหาฉัน จนแทบจะกลายเป็นคนบ้า2 ชั่วโมงต่อมา ฉันคลานออกมา แล้วเจ้าหน้าที่ก็หัวเราะ เพราะฉันกลายเป็นตัวประหลาดเหมือนพวกเขา ฉันตัวสั่นเดินไปตามทางเดิน ล้มลงกับพื้น ทันใดนั้นหัวหน้าห้องพักเดินเข้ามา เขาตบเข้าที่หน้า เขาพูดเสียงดัง ถ้าไม่อยากเป็นคนบ้าก็รีบตื่นขึ้นมา ในที่สุดฉันก็ตื่นขึ้นหลังจากโดนตบ เขาพูดถูก จะออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ฉันหันหลังและวิ่งไปที่ประตู จะต้องออกไปให้ได้ อยู่ที่นี่อีกวันต้องเป็นบ้าแน่ หลังจากวิ่งไปได้ไม่ไกล มีตู้โทรศัพท์อยู่ตรงหน้า มองไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครตามมา กดหมายเลขฉุกเฉิน แต่กลับเงียบมาก เริ่มลองตู้ที่2ทันที และตู้ที่3ยังเหมือนเดิม โทรศัพท์เหล่านี้ใช้งานไม่ได้ ตอนนี้ มีเสียงหัวเราะของผู้หญิงมาจากโทรศัพท์ ฉันหันหน้ามองขึ้นไป มีดวงตาสีแดงจ้องมองมาจากในกล้อง พวกเขากำลังแกล้งฉันอยู่ ฉันวิ่งไปจนถึงทางออกชั้นหนึ่ง ประตูอยู่ห่างออกไปไม่ไกล แต่ไม่กล้าออกไป เพราะมันเงียบมาก เมื่อลังเล ผู้หญิงสวมหน้ากากปรากฏตัวต่อหน้า กลัวจนวิ่งไม่เป็น ทำได้แค่ขอร้องให้เขาปล่อยฉันไป ดูเหมือนเขาจะเข้าใจในคำพูด ชี้ไปทางด้านข้างแล้วพูดว่าไปที่นั่น แม้จะแปลกใจ แต่ก็ยังก้มหน้าขอบคุณ ฉันร้องไห้และวิ่งไป ที่นี่ก็ยังมีคนดีๆอยู่ พยายามกระแทกประตูอย่างสุดแรง ไม่แม้แต่จะมองกลับไป ก้มหน้าก้มตารีบวิ่งไปข้างหน้า ในที่สุดก็หนีออกมาได้ แต่วินาทีนั้นก็ตกตะลึงอีกครั้ง มีกระแสไฟฟ้ากั้นเป็นรั้วสูงไว้ สาวหน้ากากและเพื่อนร่วมห้องปรากฏตัวข้างหลัง พวกเขามารับฉัน และแบกกลับเข้าห้องอีกครั้ง ฉันถูกเพื่อนร่วมห้องซ้อม ดวงตาคู่หนึ่งที่ประตูดูโกรธเคือง ห้อง301หยุดและเงียบเดี๋ยวนี้ ฉันตัวสั่นซ่อนตัวใต้ผ้าห่ม มีมือคู่หนึ่งดึงผ้าห่ม พี่จริงมองมาและกระซิบว่า เธอจะหนีออกไปจากที่นี่ใช่ไหม ผู้หญิงตาโตคนนี้ แต่ทุกวันต้องแสร้งทำเป็นบ้า เขาถามว่าอยากหนีไหม ฉันก็เลยแกล้งทำเป็นบ้าไปกับเขา ไปกองขยะเพื่อหาอะไรกิน ใครบางคนราดของเสียลงมา พอทราบข่าวผู้อำนวยการก็พอใจมาก ทั้งที่แกล้งบ้าทุกวัน แต่หัวหน้าห้องยังไม่พอใจ ทั้งเตะและต่อย แต่ฉันไม่ได้เกลียดเขาเลย เพราะจะจัดการมันด้วยมือของตัวเอง ทุกคืนต้องกลั้นน้ำตาและเผลอหลับไป จนกระทั่งคืนหนึ่ง คนรับใช้ของหัวหน้าห้องเข้าไปในห้องน้ำ เขามีมือถืออยู่ในมือ ขณะที่เขากำลังดูมือถืออยู่ ฉันคว้าผมของเขา นั่นมือถือฉันไม่ใช่เหรอ หลังจากแย่งมือถือกลับมาได้ เคสมีอักษรย่อชื่อฉันอยู่ด้านหลัง เขาพยายามจะอธิบายแต่ฉันไม่เชื่อ เมื่อตอนเข้ามาที่โรงพยาบาล มือถือถูกล้วงไปจากกระเป๋าเสื้อ เขาขอร้องอย่าบอกคนอื่น มิฉะนั้นเขาจะถูกส่งไปที่ห้องมืด ไม่มีใครถูกส่งเข้าไปแล้วรอดออกมา เป็นห้องชั้นในสุดของชั้น3เพื่อนของฉันก็ถูกส่งตัวไปที่นั่น ดังนั้นเขาจึงพยายามทำดีกับฉัน เพื่อจะเก็บมือถือไว้จึงยอมเก็บเป็นความลับ แต่ในขณะที่เขากำลังจะออกไป เขาหันหน้าแล้วบอกว่าตอนนี้มือถืออยู่ในมือเธอ ถ้าฉันไปฟ้อง ใครควรถูกส่งไปห้องมืด เมื่อได้ยินฉันก็ปล่อยเสียงที่บันทึกไว้ทันที ทำให้เขายอมไป ที่นี่ไม่มีสัญญาณมือถือ หลังจากเปิดบันทึกการโทร เต็มไปด้วยสายที่ไม่ได้รับจากลีเหวิน ฉันโตมาโดยไม่มีพ่อแม่ ลีเหวินเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด แต่หลายวันมานี้กลับไม่ได้นึกถึงเขาเลย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ในตอนนี้เสียงไซเรนดังขึ้นในหัว ทันใดนั้นก็เป็นลมล้มลง เช้าวันรุ่งขึ้น ก็พบว่ามีภาพหัวหน้าห้อง ประชุมกับเจ้าหน้าที่คนเดียว ฉันเดินไปถามคนรับใช้เขาทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เขาตื่นตระหนกและดึงฉันออกไป อธิบายว่าเป็นหลักฐานเพราะเขาไม่อยากลืมหัวหน้าห้อง เนื่องจากที่นี่ไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่และผู้ป่วยประชุมส่วนตัว หลังจากฟังก็เกิดความคิดที่บ้าบิ่น ฉันจะส่งภาพนั่นไปให้ผู้อำนวยการ คนบ้าพวกนี้ล้วนเป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่ทั้งนั้น และคนป่วยต้องแกล้งเป็นบ้าเพื่อความอยู่รอด พวกนั้นทรมานผู้ป่วยทุกคน โยนผู้ป่วยที่ดูเหมือนปกติเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยดวงตา ให้ทรมานและกลายเป็นคนบ้าจริงๆ แม้แต่เจ้าหน้าที่ด้วยกันเองเขาก็ยังถูกผู้หัวหน้าทำร้าย เพื่อความอยู่รอด ฉันต้องกำจัดหัวหน้าทีมที่เจ้าเล่ห์ที่สุด และพรรคพวกของเขา ฉันแอบเก็บยานอนหลับที่เจ้าหน้าที่ให้กิน ไว้ในกระเป๋ากางเกง บดยาเป็นผงให้พี่หยางชง ใส่ในแก้วน้ำของหัวหน้าเจ้าหน้าที่ดื่ม ตอนเขาเข้าไปทำความสะอาด แต่แผนไม่สามารถทำตามให้ทันการ พี่หยางชงเข้าใกล้แก้วน้ำไม่ถึงครึ่งก้าว ในเวลาเดียวกัน ฉันเก็บขยะอยู่ข้างล่าง ฉันก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ กังวลว่าพี่หยางชงจะวางยาสำเร็จไหม พี่จริงที่อยู่ด้านข้างดูเหมือนจะสังเกตเห็นความผิดปกติ ถามว่าต้องการความช่วยเหลือไหม แต่ฉันก็ยิ้มได้ เพราะไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้จะไว้ใจได้หรือเปล่า เฉกเช่นที่พี่หยางชงหาโอกาสเข้าใกล้แก้วน้ำไม่ได้ หน้าต่างด้านหลังถูกหินกระแทกแตก เจ้าหน้าที่รีบไปดู และในที่สุดพี่หยางชงก็มีโอกาส เทผงยานอนหลับลงในแก้วน้ำบนโต๊ะ วินาทีถัดมา หัวหน้าทีมหันหน้ามาแปลกๆ ตะโกนใส่พี่หยางชงให้ ลงไปข้างล่างเพื่อดูว่าคนบ้าคนไหนทำกระจกแตก เขาหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่ม มัวดูอะไรอยู่ รีบไป พี่หยางชงรีบวิ่งลงมาข้างล่าง บังเอิญไปเจอฉันที่ทุบกระจก หลังจากที่รู้ว่าหัวหน้าทีมได้กินยาไปแล้ว เรากลับไปที่ห้องของหัวหน้าทีม เห็นว่าหัวหน้าทีมนอนล้มลงกับพื้น รีบเปิดคอมพิวเตอร์ของเขา พบว่ามีการเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตภายใน ขั้นตอนต่อไป เป็นภาพหัวหน้าทีมกับหัวหน้าห้องพักแอบประชุม ต้องส่งถึงเจ้าหน้าที่ทุกคน หวังว่าคงได้รับความสนใจจากผู้อำนวยการ เอาสองคนนี้มาลงโทษ กำลังทยอยส่งเมล ประตูมีคนกำลังพยายามเปิดคนนั้นคือพี่จริง ฉันกับพี่หยางชงจ้องเขาด้วยความกลัวว่าจะทำอย่างไร มือถือกันไกลไว้ แต่พี่จริงบอกฉันว่าเขาไม่มีเวลาอธิบาย สักพักก็จะมีเจ้าหน้าที่เดินผ่านห้องนี้ เมื่อเราได้ยินสิ่งนี้อีเมลทั้งหมดถูกส่งเรียบร้อย รีบวิ่งกลับไปที่ห้องพัก เมื่อเขาตื่นขึ้นหัวหน้าทีมเห็นคอมกับข้าวของบนโต๊ะเละเทะ เขาโกรธมาก เมื่อพบเนื้อหาในอีเมลขยะ ต้องเป็นคนบ้าคนนั้นแน่ ทันทีที่เขาตะโกนใส่ลูกน้อง บอกว่าเอาค้อนมาให้ฉัน ไปที่ห้อง 301 โรงพยาบาลจิตเวชที่อยู่ภายใต้การบริหารของคนบ้ามันจะแย่มากแค่ไหน กลางดึกพวกเขาหยิบค้อนลากไปที่ห้อง ตั้งใจไปจัดการคนที่ไม่เชื่อฟัง คืนนี้ก็ถึงคิวของหยางชงเพื่อนร่วมห้อง หัวหน้าทีมอันเข้ามาที่ประตู หยางชงน้ำตาร่วงอาบสองแก้ม เพราะเขารู้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของพวกวิปริตเหล่านี้ หัวหน้าทีมอันกำลังถือค้อนเข้ามาใกล้ๆ คว้าผมหยางชง ยกค้อนกำลังจะทุบไปที่เธอ ฉันกำลังจะเข้าไปหยุดเขา แต่เสียงของผู้อำนวยการดังมาจากหน้าประตู หัวหน้าทีมอัน ฉันเพิ่งได้ดูรูป ดูเหมือนคุณจะคุยกับผู้ป่วยเป็นการส่วนตัวได้ดี ได้ยินสิ่งนี้ หัวหน้าทีมอันตกตะลึงและหยุดชะงัก แววตาแปลกๆจ้องมองไปที่ผู้อำนวยการผอ.สั่งให้ จับตัวหัวหน้าทีมอัน เธอร้องขอให้ปล่อย วินาทีถัดมา เขาโดนมีดแทงเข้าที่หน้าอก เลือดพุ่งกระจายเต็มห้อง จนกระทั่งผู้อำนวยการออกไป ทุกคนยังตกใจกับเหตุการณ์นั้น วันต่อมา ทั้งห้องได้รับการยกเว้นไม่ต้องไปทำกิจกรรมข้างนอก ทุกคนช่วยกันล้างคราบเลือด หัวหน้าทีมคนใหม่มาถึงที่ห้อง ทันทีที่เข้ามา เขายิ้มให้กับทุกคน หัวหน้าห้องต้องออกจากที่นี่อย่างถาวร ได้ยินอย่างนี้หัวหน้าห้องทรุดลงกับพื้น เขารู้ความหมายของการออกจากที่นี่คืออะไร ฉันก็ได้รับการเสนอจากพี่จริงและพี่หยางชง แน่นอนว่าเขาต้องการให้ฉันเป็นหัวหน้าคนใหม่ เมื่อหัวหน้าทีมกำลังจะออกไป ฉันรวบรวมความกล้าพูดกับหัวหน้าทีมว่า หัวหน้าห้องเก่าถูกไล่ออกจากที่นี่ ผู้อำนวยการเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองหรือไม่ ถ้าไม่ใช่ ฉันจะคืนตำแหน่งหัวหน้าห้องให้เขา เมื่อได้ยินเช่นนี้หัวหน้าทีมก็ลังเลอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เพราะเธอไม่มีสิทธิ์ในที่นี้ให้คืน แต่หัวหน้าห้องเก่าได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อไปได้ เมื่อฉันกำลังดีใจที่จัดการทั้งสองคนได้ อย่างที่ทุกคนรู้ห้องผู้อำนวยการกำลังวุ่นวาย เจ้าหน้าที่สองคนคุกเข่าลงบนพื้นที่เต็มไปด้วยเลือด ผู้อำนวยการถือไม้เบสบอลตะโกนเสียงดังด้วยความโมโห รีบหาตัวคนที่ถ่ายรูปนั้นมาให้ได้ ในเวลาเดียวกัน หัวหน้าทีมคนใหม่กลับมาที่ห้องทำงาน เธอมองดูที่คอมพิวเตอร์และพูดชื่อนางเอกขึ้นมา เฉินหุย เธอฉลาดมาก แต่ทำไมเธอลืมว่ามีกล้องที่ซ่อนอยู่ ฉันควรทำอย่างไรกับวิดีโอนี้ดี หากเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลทุกคนบ้า จะหาทางรอดได้ยังไง และก้าวสู่การเป็นหัวหน้า ในวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด คงปล่อยให้พวกมันฆ่ากันเอง แล้วได้รับความไว้วางใจจากเจ้าหน้าที่ หลังจากให้ผู้อำนวยการจัดการหัวหน้าทีมอันได้สำเร็จ ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมห้อง รับเลือกให้เป็นหัวหน้าห้อง 301 แม้ว่าจะเป็นหัวหน้าห้อง แต่ก็แบ่งหน้าที่ทำงานเหมือนกัน ห้อง 301 เข้าสู่ความสงบ แต่มีคำถามหนึ่งที่กวนใจเสมอ นั่นคือมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง กับคล้ายกับคลาว่า เพื่อนร่วมชั้นล้วนเป็นคนเลวร้าย ฉันอยู่ในเงาของพวกเขาทุกวัน ภายใต้การข่มเหงรังแก ฉันต้องคอยขโมยของเพื่อเลี้ยงพวกมัน หยิบไอศครีมใส่ในเสื้อ ระหว่างที่คิดว่าจะหายไปจากโลกนี้ได้อย่างไร ขณะนี้สายตาของคนทั้งโลกมองมาที่ฉัน คนเลวเหล่านั้นกำลังรอให้ฉันหายไปจากโลกนี้ ผู้หญิงชื่อหลี่เหวินบุกเข้ามาช่วย เขาเหมือนนางฟ้าและมองมาที่ฉัน เขาผลักเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ ยัดไอศครีมในมือเข้าปากฉัน บอกว่าถ้าไม่กินไม่ให้ออกมา ร้านสะดวกซื้อของเขาเต็มไปด้วยดอกซากุระ เหมือนอยู่ในโลกเทพนิยาย ทำให้มีความหวังที่จะมีชีวิตอีกครั้ง ไม่ได้นอนหลับมาหลายวัน ไม่นานก็เผลอหลับไป วันนั้นหลี่เหวินขับไล่คนเลวเหล่านั้นออกไป และกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ถามหลี่เหวินด้วยความสงสัย ทำไมเพื่อนร่วมชั้นที่รังแกฉัน ถึงไม่มาโรงเรียนอีกเลย ขนาดครูก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน แต่หลี่เหวินแค่ยิ้มและไม่ตอบ ดูเหมือนว่าหลี่เหวินจะรู้ว่าพวกเขาหายตัวไปไหน แม้ว่าจะมีลางสังหรณ์ไม่ดี แต่ก็ไม่ชอบความรู้สึกถูกรังแกจริงๆ ฉันคิดว่าหลี่เหวินต้องเป็นนักมายากลที่มีเวทมนต์ มันยังทำให้ต้องพึ่งพาเขามากขึ้น แต่เขาบอกว่าเขาอิจฉาชีวิตฉัน พ่อแม่ตายตอนฉันยังเด็ก เป็นคนขี้เหร่ที่เรียนไม่เก่ง เขาอิจฉาอะไร ความรู้สึกเหงาของหลี่เหวินทำให้ฉันลุกขึ้นยืน ตัดสินใจชวนเขาไปที่บ้าน เพื่อให้หลี่เหวินเข้าใจฉันมากขึ้น ฉันใช้เงินทั้งหมดซื้อรถที่ค่าพ่อแม่ ขับเข้าไปในเขาทุกคืน เพื่อเพลิดเพลินกับความสุข เหมือนมีพ่อแม่อยู่เคียงข้างเสมอ วันนี้ชวนเพื่อนรักมาที่บ้าน ให้เขานั่งรถเล่นไปด้วยกัน พาเขาไปสัมผัสความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม สุดท้ายตัดสินใจให้หลี่เหวินลองขับรถ ฉันกำลังสอนให้เขาขับไปในภูเขา ขณะเล่าเรื่องชีวิตเศร้าๆให้เขาฟัง จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์น่าตื่นเต้น ฉันบอกให้หลี่เหวินเหยียบคันเร่ง หลี่เหวินที่ได้ยินก็ตกใจ แต่ก็ทำตามคำแนะนำแล้วเหยียบคันเร่ง ก็พุ่งชนหน้าผา สีหน้าหลี่เหวินช็อกมาก ฉันหัวเราะอย่างมีความสุข รถข้ามหน้าผามาอย่างปลอดภัย หลี่เหวินดูเหมือนจะตกใจ ฉันอดหัวเราะกับฉากนี้ไม่ได้ เคยเล่นเพียงคนเดียวมาโดยตลอด วันนี้เล่นกันสองคนมันสนุกมาก หลี่เหวินชะลอความเร็วและก็ยิ้มเช่นกัน อยากทำอีกไหม แม้ถนนยาวแค่50 เมตร แต่นี่คือประสบการณ์การขับที่มีความสุขที่สุด เล่นกันถึง5 ทุ่ม ก็ชวนหลี่เหวินให้พักค้างคืนที่บ้าน แต่ดูเหมือนว่าหลี่เหวินจะกังวล หลี่เหวินบอกเขาอยากกลับบ้านแล้ว ทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆ แต่ไม่อยากเสียเพื่อนดีๆคนนี้ไป ฉันอาสาขอไปส่งเขากลับบ้าน ระหว่างทางกลับบ้านเราได้คุยกัน จนได้เจอผู้ชายคนหนึ่งหลี่เหวินดูเหมือนจะกลัว แต่ผู้ชายดูเป็นมิตรมาก และยังช่วยหลี่เหวินเลี้ยงหนูที่บ้าน ดูแล้วเหมาะสมกันมาก จู่ๆฉันก็ก้มหัวลง ฉันและเขาเหมือนน้ำกับน้ำมัน มันเข้ากันไม่ได้ ไม่มีใครชอบคนอย่างฉัน จู่ๆก็มีมือสองข้างคว้ามือฉันไว้ ความรู้สึกแปลกๆนี้ทำให้สับสน ถ้าฉันไม่ยอมปล่อย สักวันเราจะอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหม ฉันที่กำลังจินตนาการถึงอนาคตของเราสามคน และมองไปที่หนูในมือ แต่สังเกตเห็นด้านหลังของหนูมีรอยแผลเป็นตื้นๆ แม้จะตื้นแต่มันอาจจะถึงตายก็ได้ ฉันถูกเน็กไทรัดคอในห้องเรียนหายใจแทบไม่ออก ทำได้แค่ร้องไห้ทั้งน้ำตา เพราะพ่อแม่ฉันตายตั้งแต่ยังเด็ก จะไม่มีใครมาช่วยเด็กกำพร้าอย่างฉัน แม้แต่ครูประจำชั้น ยังยอมปล่อยให้คนเลวรังแกฉันในห้องเรียน จนวันหนึ่งหญิงสาวราวกับนางฟ้าปรากฏตัวขึ้น เขาใช้เวทมนต์ทำให้เพื่อนร่วมชั้นที่รังแกฉันหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทำให้ฉันกล้าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อตอบแทนหลี่เหวิน ฉันแอบเอาชุดนักเรียนมาให้พวกเขาใส่ ลีเหวินและจี้ฮุนในชุดนักเรียน พวกเขาสวยและดูดีมาก อดไม่ได้เลยที่จะพาพวกเขาไปโรงเรียน เราสามคนกำลังเดินผ่านถนนในความมืด พาพวกเขามาถึงรั้วสนามของโรงเรียน มองไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใคร ฉันชี้ไปที่รูหมารอดแล้วกวักมือให้พวกเขาเข้าไป ลีเหวินและจี้ฮุนบอกว่าจะบ้าเหรอ เมื่อมาถึงห้องเรียน จี้ฮุนมองโต๊ะด้วยความประหลาดใจกับข้อความที่เขียนว่า เชิญหุยฉันจะฆ่าแก ฉันอธิบายว่าพวกที่รังแกฉันเป็นคนเขียน แต่ลีเหวินทำให้พวกเขาหายไปแล้ว ในห้องเรียนไม่มีใครกล้ารังแกฉันอีก จี้ฮุนที่ได้ยินเรื่องนี้ดูประหลาดใจมาก ถามลีเหวินทำไมไม่บอกเขา ลีเหวินไม่ตอบ และปลอบใจฉันว่าไม่ต้องห่วงเรื่องนี้แล้ว ทันใดนั้นฉันก็จำได้ มีผู้ชายอีกคนที่ไม่ชอบฉันอยู่โรงเรียน คือครูประจำชั้น เมื่อได้ยินเช่นนี้หลี่เหวินก็ถามว่าเขาต้องการให้เขาหายไปด้วยหรือไม่ ฉันรีบบอก ไม่ แต่จี้ฮุนเหมือนจะเข้าใจในความคิดฉัน เขาผลักฉันออกไป แล้วเขียนข้อความบนกระดาษ ฉันรักครูมากจนอยากฆ่าครู พวกเราทั้งหมดหัวเราะกับข้อความบนกระดาษ แล้วก็มีไฟฉายส่องมาที่ประตูอะมีคนมา ทันใดนั้นฉันก็ถูกจี้ฮุนดึงไปกอด ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะด้วยกัน กลิ่นตัวเขาทำให้หน้าแดง และหัวใจเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก จี้ฮุนพูดเบาๆว่า นี่คือเสียงหัวใจเธอใช่ไหม